ไปขอเชิญท่านประธานคณะกรรมการการศาสนา คุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมหรือผู้แทนได้แถลงผลการพิจารณาศึกษาครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางเอมอร ศรีกงพาน ประธานคณะกรรมาธิการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม ขอเสนอรายงานการพิจารณาศึกษา ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พ.ศ.ของคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม ตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ในการประชุมครั้งที่ 1 2567 เมื่อวันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 ได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการในวาระที่ 1 แล้วนั้น ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พ.ศ. 2562 ข้อ 119 เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม ได้พิจารณาข้อมูลในเบื้องต้นแล้วเห็นว่า เพื่อความละเอียดรอบคอบ จึงได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและประเพณี พิจารณาศึกษารวบรวมข้อมูลและจัดทำรายงานเสนอต่อคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณา บัดนี้คณะอนุกรรมาธิการดังกล่าวได้พิจารณาและจัดทำรายงานเสนอต่อกรรมาธิการ ซึ่งคณะกรรมาธิการได้พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะอนุกรรมาธิการด้วยความละเอียดรอบคอบแล้ว และได้มีมติให้ความเห็นชอบกับรายงานนั้น พร้อมทั้งข้อเสนอและข้อสังเกต โดยให้ถือเป็นรายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ จึงขอเสนอรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาสำหรับรายละเอียดจะขอให้นายวิวัฒน์ รุ้งแก้ว รองประธานกรรมาธิการคนที่สองในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและประเพณี เป็นผู้นำเสนอรายละเอียดของรายงานต่อที่ประชุมสภาต่อไปกราบขอบพระคุณค่ะ
เรียนเชิญท่าน